โอละนอออกแถววัง
หลานเอ้ย เจ้าปีนี้
เบ้ย
ตมาดบ่ตีสิขายหน้ามาลง
เออ
นะ บ้า คนตมาดบ่ตีสิขายหน้ามาลง มันตีบ่วะ
เปลี่ยนไปเลยก็มาเบียร์กับเบียร์แล้วบอกพี่น้องกัน
ให้ก็เปรียบเทียบเบิ่ง
หมอแก้เมื่อยละบาดนี้บ่ได้ติด
มันบ่ตีติ
เอ๊ะ เอาไปตัวเองเบาดูแท้
อ้าว วันสิเสียเงินหลายเนาะ โอ้ย หลานนางเอ้ย หลานนางพร้อมๆ คนตมาดบ่ตีสิขายหน้ามาลงบัวละนอน
เอานายบ่สิมา
เอ้ย
เอาบ่ไปนั่งดี
เอาเด้อ ผู้ฟังเด้อน้อง ผู้ฟังเด้อน้อง กะต้องกินแล้ว ผมกะดอกไปโตเราลงอยู่ ถ้ากูละแม่นดัง ออกมา ออกมาพี่
เอาแก่ใหญ่มาก
อยู่บ้านแก่แม่นนางคำสอน ฉันไม่เป็นไม่เจ็บเจ็บไปเจ็บเจ็บแค่อายน้องนะ
ไปมากับลูกสาว
ผู้สวย หามา มาช่วยฉันหน่อย ช่วยหน่อย บน สำลี แต่ที่ไม่ใช่กับน้ำตาก็สวยจริงนะ เวลาที่บอกเพชรลา ไม่นานเสียตาสองแต่ตาแต่มันละแม่แต่ตาบอก
เอาไปยังไงเงินโอน โอนเพิ่นโอนเข้าชื่อลูกสาวเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีลูกสาวเนาะ ลงงานมาเอ้ย น้องชายตอนนั้นว่าสิไปเป็นหมู่กันเนี่ย แกเพิ่นมากัน แกบุญเสียงทองกับสุกัญญา เท่าใดกันเอามา เฮ็ดบุญปี 47 เนาะ 45,000 เอามา แกก็นำที่บ้านบ่เคยเห็น บัดนี้แกมีลูกน้องหมอลำหลายบ่ บัดนี้เพิ่นเอาตัวแกนี่มา ก็ราคาหนึ่ง
ผู้ว่าหมอ
ตัวเด่นๆ นะ ตัวรองมาหันเท่าใด 35,000
สาว
40,000 ถ้วนแน่ก็มี ไม่ค่อยหางานให้ว่ามันสี่หางานเลยสิ ใช้บ้านจ้างงานอย่างเดียวเลยนี่
เมียเล่าอีหลีน่ะคืออาแหวน
แม่น
แหวนเนี่ยนะผ้า
เป็นหมอลำของหมอลำในกันจะเขียนบ่เพิ่นว่า
หมอลำใส่กัน
เออ เพิ่นสอนสู่ฟัง ไปเฮียนนั่นล่ะ ไปเฮียนหาเพิ่น
แล้วก็มาใกล้กันเลย
เออ อันเมียเราเลยว่า พี่บ่เคยลำใส่กันนะ แต่ว่าเข้ากันก่อนเพิ่นว่า เพิ่นว่า
คืออาจิกกับอาหอม สมพงษ์ของสังคมกับหอมจันทร์เด่น ตะกี้ลำใส่กัน
ถ่ายรูปให้นะ
นี่เอาไปทำให้เป็นแม่ป้าผู้หญิงแม่เฮ็ดบุญ
น้องขี้หา
พ่อตาเก่า อันไทเดียวกันนี่นี่จ้างเสียหลายปานใด ใหญ่มื้อใหญ่สิให้เป็นเจ้าภาพ อันนั้น 70,000 นั่นบ่ ไปทำให้เป็น ก็ไป หางานให้แกหลายอยู่ตอนนั้น เดี๋ยวนี้เฒ่าแฮงอยู่ เห็น
มาบ้านหนองเต
ก็ได้เป็นวันเดียวกัน
ถึงอายุเท่าไหร่แล้วก็
เลยมาขออีแม่
แม่น
จะขอน้ำกิน
หุ่นหมู่เฒ่าสวน หุ่นหมู่เฒ่าเพชร
แล้วก็เลย
หุ่นเดียวกันกับน้องชายอยู่เฮียน
สอง
กันนี้แหละก็มาเยพ้น
ให้พี่ได้บุญ
บ่แม่นสองโบกอันนั้นดอก แม่
มันจะเห็นกันบักหมาเลย
สองกระติก
บัดนี้นั่น
แล้วให้
ไปเฮียนเนาะ เพิ่นก็พาเอาเมียมา
ขึ้นมาให้แล้ว
นี่พี่สาว
วัยรุ่น
กะร้อนก็กะร้อน มีแต่ได้งานออกมาไวแม่นบ่ ลงฮ้านแล้วก็คือแสดงละครจบไป บัดนี้หมอแม่นบ่ ตีแม่น มันจะมาสองอาชีพเนาะ
<laughs>
200 นี่คุ้มอยู่เนาะ ปันหมู่นี่ล่ะ
ก็จ่าย 100 เดียว
ติ มีการมัดจำไว้
เตย เตย มือกลองนั่นไอ้ตีติ
โอ้ย มันจะดีซ้ำนี่บ่ปล่อยไปเปลี่ยนขนาดนั้นซะ รู้จักที่มือเด็ก มาแล้วมันอีหยังเลยมันบ่รู้จัก ผู้บ้านผู้สาวเจ้าสาวเจ้าบ่าวนี่จ้างไป ผู้ใดติดต่อที่แหละ ไม่ก่อนติดต่อ ผู้ใดติดต่อนี่
แซ่บเผ็ด
เออ แซ่บติดต่อให้ มางานน่ะ มางานน่ะ เริ่ม สมมาแล้วก่อนนะ
เออ เขามาสมกันได้ก็คู่สมกันน่ะ ตายบ่เนี่ย กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยสลบแล้ว